หนึ่งเข่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามในตำรวจนครบาลสามเสนมีคู่กรณีรถชนกัน
คุณรถเมล์กับคุณแท็กซี่ขับรถชนกันแต่ตกลงกันได้เรียบร้อยจ่ายค่าปรับทั้งคู่งั้นปรับ
ตกลงรถเมย์ยอมความนะครับ
ครับ
แท็กซี่ยอมความนะครับ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกคุณจ่ายค่าปรับทั้งคู่นะครับ
ครับ
ถ้างั้นรถเมย์จ่ายมาก่อนครับแท็กซี่ก็จ่ายด้วยครับ
จ่ายไม่ได้
อ้าวไหนว่ายอมความแล้วไงทำไมไม่จ่ายค่าปรับล่ะครับคุณแท็กซี่ลูกได้อะไรอีกเนี่ย
อ้าวก็คุณยอมความไงครับ
ครับ
งั้นก็จ่ายมาสิครับ
จ่ายไม่ได้ครับ
ทำไมจะจ่ายไม่ได้อะครับ
การใช้จ่ายของกระผมแต่ละโครงการไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่จะต้องขออนุมัติ
เฮ้ยมันทำงานกระทรวงไหนครับ
ขออนุมัติ
ครับ
จากใครอ่ะ
ภรรยาภรรยา
ขอเมียว่างั้นโอ้พูดซะเยอะเลย
อ๋อเมียเหรอฮะ
โอ้โห ขนาดน้ำแข็งแก้วนึงเนี่ยยังต้องทำเรื่องขออนุมัติตั้งแต่เช้าไม่งั้นผมไม่ได้กินเลยนะครับ
ขนาดนั้น ตามเมียมันมาเลยโอ้โหเมียหรืออะไรเนี่ย
อืม เรื่องราวที่คุณเสนอเป็นเอกสารมาให้ฉันดูนะฉันก็ได้ดูรายละเอียดแล้ว
นั่นถึงกับทำเอกสาร
เพราะฉะนั้น
ครับ
อุ้ยตกใจอะไรวะ
ผมจ่ายเลยนะครับ
อะไรเนี่ยนี่มันเมียหรือเจ้ากระทรวงส่งลงสสเอาแบบบัญชีรายชื่อนะเผื่อได้เป็นนายก
อีกฝ่ายเป็นรถเมล์อีกฝ่ายหนึ่งเป็นรถแท็กซี่ร้อยเวรก็เลยให้ปรับทั้งสองฝ่ายรถเมล์ก็ยอมเสียค่าปรับแต่รถแท็กซี่ไม่ยอมครับเขาต้องไปถามภรรยาก่อนก่อนจะใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ภรรยาก็มาจากบ้านนะภรรยาจึงอนุมัติ ภรรยาได้เสียค่าปรับได้
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกจำเนียนพื้นดอนเข่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องขออนุญาตเมียก่อน